ทั้งหมดที่คุณเห็นอยู่นี้ราคาเพียง เจ็ดสิบเก้า บาทครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเตาถ่านซอยท่าแดงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เป็นร้านที่ขายมายาวนานกว่า สามสิบ ปีครับ
และวันนี้เราอยากนำเสนอเมนูอยากจุก เจ็ดสิบเก้า บาทครับ
เมนูอยากจุกเจ็ดสิบเก้าบาทจ้ะ
หมดนี่เลยใช่ไหมคะแม่
จ้ะหมดเนี้ย
เจ็ดสิบเก้าบาท
จ้ะ
เมนูอยากจุก
จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามใหญ่ๆ
จ้ะ
มีน้ำซุปน้ำตก
น้ำซุปสามชาม
น้ำใส ต้มยำ
ต้มยำแล้วก็เล้ง
ต้มยำ
แคบหมู เกี๊ยวกรอบ
ก๋วยเตี๋ยวหมูเตาถ่าน ซอยท่าแดง
ก๋วยเตี๋ยวหมูแห่งนี้เป็นร้านที่ขายมากว่า สามสิบ ปีครับ
แล้วก็เมื่อ หก ปีก่อนนะครับพี่เปิ้ลก็มาดูแลกิจการต่อนะครับมาต่อยอดจากสูตรเดิมของคุณแม่นะแล้วก็มาเพิ่มเมนูต่างๆเข้ามาครับคอนเซปต์ของพี่เปิ้ลนะครับคืออยากให้ทุกคนได้กินของดีๆนะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับจึงได้เกิดเมนูอยากจุก เจ็ดสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นมานะครับสำหรับคนที่อยากได้กินแบบจุใจครับ
อันนี้หมูแดงก็ทำเองป่ะครับ
ทำเองครับ
หมักเองเลย
ทำเองหมักเองย่างไฟเอง
อันนี้ใช้ย่างหรือว่าใช้อะไรพี่หมูแดง
ย่างไฟครับ
ย่างไฟเอง
ใช่
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเตาถ่านซอยท่าแดงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูแบบโบราณนะครับและปัจจุบันนี้ยังคงใช้เตาถ่านอยู่ด้วยครับน้ำซุปของร้านนี้หอมมากและที่สำคัญไม่ใส่ผงชูรสด้วยครับก๋วยเตี๋ยวที่นี่ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทครับและไล่เรียงลำดับของถ้วยไปเรื่อยๆนะครับจนถึงชามละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็มีนะครับสำหรับสายกินจุนะครับหรือ challenge นะครับแนะนำให้มาลองที่นี่ได้ครับ ที่นี่นะครับจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับจนถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับแต่บางวันก็ของหมดเร็วมากๆนะครับแนะนำให้มาช่วงเช้าครับร้านจะหยุดทุกวันพุธนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยลึกนะครับแต่รสชาติบอกเลยว่า top form มากๆปริมาณให้แบบเต็มเหนียวมากๆครับเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่อยากให้สายกินต้องมาลองกันให้ได้นะครับ
โอ้โหยังไม่หมด เกี๊ยวอีกสองแผ่นโอ้โห
อ๋อ
โอ้โหใหญ่มากเจ็ดสิบเก้าบาท ทั้งชามนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าเต็มชามนะคะล้นชาม
บอกว่า ล้นชาม นี่ครับเจ็ดสิบเก้าบาทได้แบบนี้เลย
เจ็ดสิบเก้าบาทไม่ได้ว่าได้แค่ชามนี้นะคะ ได้ทั้งหมดนี้ เหมือนกันทุกโต๊ะ พี่เปิ้ลเจ้าของร้าน confirm ด้วยตัวเอง นะคะ
โอ้โห อันนี้มาสองคนนะ
มาสองคนพี่ เจ็ดสิบเก้าบาท กินกี่คนถึงจะหมด คือสามสิบ
อันนี้เป็นชามที่ราคาสามสิบนะครับ
สามสิบ อันนี้เจ็ดสิบเก้าบาท ได้น้ำซุปสามซุปกับ เล้งอีกหนึ่งถ้วย มีเกี๊ยวกับ กากหมู
และพี่เปิ้ลบอกว่าเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูคือต้มยำน้ำตกครับ ให้น้องนีรีวิวความอร่อยให้ชมกันครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สองคนหนึ่งชามจะหมดหรือไม่ครับ เราไปดูพร้อมกันเลยครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มลงมือกินกันเลยครับ พี่เปิ้ลก็ได้นำเมนูแนะนำมาให้เราชิมอีกหนึ่งเมนูครับ
อันนี้คือเมนูเกี๊ยวต้มยำน้ำตก ร้อนๆเลยค่ะ
เป็นเมนูแนะนำของร้านนี้ด้วยนะครับ
เมนูแนะนำ ที่ห้ามพลาด อื้อหือ ไม่คิดว่าน้ำตก จะเข้ากับน้ำต้มยำ ลงตัวค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ลงมือกินกันต่อครับ เป็นไงครับ หมดไหม
เยอะมากค่ะ เอาจริงๆเราสองคนก็ไม่น่าหมด เจ็ดสิบเก้าบาท
นั้นน่าจะต้องให้พี่เปิ้ลนะครับ <chuckles> ใส่ถุงให้เราหน่อยนะครับ พี่เปิ้ลครับ ใส่ถุงให้ด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับเตรียมถุงให้แล้วพี่
แหม
ไม่หมดที่นี่มีบริการถุงค่ะดู
<chuckles>
เตรียมถุงให้อ่ะ
ไซส์ถุง
อืมอืม
อืม
นี้ใส่ถุงเนาะ
โอเค ครับผม เนี่ย เดี๋ยวพี่เปิ้ลบริการใส่ถุงให้
อืม
ขอบคุณมากๆครับ แล้วใครมีโอกาสนะครับ ก็มาที่ร้านพี่เปิ้ลได้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเตาฟืน ซอยท่าแดง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ บอกเลยว่าอร่อยเด็ดมาก ท้าทายสำหรับคนที่ชอบกินจุกินเยอะนะครับ มาที่ร้านนี้บอกเลยไม่ผิดหวังนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นร้านแรกเลยที่เรากินไม่หมดนะครับ บอกว่าเลยว่าจุกมาก
เจ็ดสิบเก้าบาท คุ้มจุกจุก
จุก
แถมได้กลับไปกินที่บ้านอีกหนึ่งมื้อใหญ่ๆ
ๆ และที่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเตาถ่าน ซอยท่าแดง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ มีโอกาสอย่าลืมแวะมาชิมกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ